สวัสดีครับพบกับผมเจ็ดเก้าศูนย์ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ท่ามหาราชนะครับท่ามหาราชฝั่งตรงข้ามวังหลังนะครับ วันนี้เจ็กจะพาไปเที่ยวไหนกันครับเพื่อนๆ ไปครับ เดี๋ยว วันนี้เจ็กพาไปดูพระ พระดังเลยเดี๋ยว พาไปดูองค์ไม่เท่าไหร่องค์ไม่กี่บาทพระถูก พระดังมียี่ห้อเลยนะดังๆเลยที่ว่าองค์เป็นหมื่นเป็นแสนนะเจ็กพามาดูซื้อที่นี่ยี่สิบบาท นะจบในที่เดียวไปครับเพื่อนเดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาดวังหลังหาของกินนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะเจออะไรกันบ้างวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปครับ ของโซนท่ามหาราชนะครับก็จะมีเป็นจุดชมวิวนะครับที่เมื่อกี้ที่เจ็กไปนะครับ นี่นะครับเป็นข้างบนนะครับ เป็นโซนจุดดูดูวิวครับ ครับลองขึ้นไปดูกันครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ข้างบนเป็นจุดชมวิวครับ นี่ครับเพื่อน ต้องมาถ่ายรูปกับตัวนี้ครับน้องหมาครับ น่ารักเลยครับ ผมชื่อมังคุด โปรดอย่าปีนผมนะครับนี่นะครับ น้องหมานะตัวเริ่มเลยนี่ ดูเทียบกับเจ็ด ฝั่งนู้นก็เป็น อันนั้นเป็นวังหลังนะครับวังหลัง อันนั้นเป็นศิริราชนะครับ เนี่ยโซนนี้ก็จะมีไว้นั่งเล่นนะครับมีไว้นั่งเล่น นะครับ ไปครับเดี๋ยวเจ็กพาเที่ยวต่อครับ จากจุดนี้เราก็ผ่านหน้าร้านอาหารนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์ เราไม่ได้มากินหรอกเจ็กมาเช้ามันน่าจะเปิดเย็นนะ ที่นี่กว้างขวางนะครับมีโซน street นะครับที่ว่าเป็นเดินนะครับ เป็นถนนคนเดินนะครับ ลงได้หลายทางนะครับเพื่อน ลงทางนี้ก็ได้หรือเราจะไปลงทางนู้นก็ได้ หรือจะไปลงทางนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเจ๊กเดินลงทางนี้ดีกว่านะครับลงไปเดินข้างล่างของขายเยอะนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันน่าจะเช้าอยู่นะครับ ไปครับเพื่อน นี้เป็นบริเวณที่เรามาซื้อตั๋วขึ้นเรือข้ามฟากนะครับเราจะไป ท่าวังหลังนะครับตอนนี้เจกอยู่ท่าพระจันทร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปท่าวังหลังกันครับ จ่ายเงินค่าเข้าเรือมานะครับมันสี่บาทห้าสิบนะครับแล้วเราก็ได้เห็นป้ายนี้นะครับว่า ทางออก อ่าเรือจะออกจากท่าภายใน สามถึงห้า นาทีนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในระหว่างที่เรารอเรือนะครับเราก็จะได้เห็นภาพทัศนียภาพนะครับ ก็จะมีเรือเรือท่องเที่ยวนะครับเรือต่างๆ เป็นภาพวิววิวท่าน้ำนะครับ นี่ นะฮะ เห็นไหมครับฝั่งนู้นนะครับคือฝั่งที่มีตลาดที่ว่า ของกินอาหารอะไรขายเยอะนะครับ อ่าไปครับเดี๋ยวเจกกำลังจะพาข้ามเรือไปนะครับเดี๋ยวรอเรารอเรือก่อนนะครับ เรือเรามาแล้วนะฮะกำลังมาเทียบท่านะฮะ กำลังมาเทียบท่านะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่งขาคนขึ้นจะขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวเราไป ต้องไปเดินฝั่งนู้นต้องไปยืนฝั่งนู้นเพื่อไม่ใช่เป็นการเกะกะนะครับเพราะว่าเรือมาแล้วนะครับ ใช่เจกบอกผิดไอ้ตรงเนี้ยคือเราเดินลงไอ้อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ นี่นะครับเรือข้ามฟากเราก็จะเป็นเรือลำนี้นะครับ ท่ามหาราชวังหลังนะครับ ก็บรรยากาศก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเรือข้ามฟากธรรมดานะครับเหมือนที่ท่าน้ำนนท์นะครับไปครับเพื่อน เจกก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยนะเจกเลือกที่จะมานั่งท้ายเรือเลยนะ นี่เพื่อนครับ ท้ายเรือเลยโล่งๆนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปท่าวังหลังกัน ไปดูอะไรกินกันหน่อยครับยังไม่ได้กินอะไรเลยเช้านี้นะครับ แป๊บเดียวครับผมข้ามเรือไปกัน ดูบรรยากาศไปด้วยครับ เครื่องมันอยู่งี้นะเครื่อง อันนี้เรือเรากำลังไปนะกำลังไป เรือกำลังออกนะครับ เรือกำลังออกแล้ว กำลังสกรูอยู่นะครับกำลังถอยหลังเรืออยู่นะครับ เรือมัน ครับ ขับยากนะครับเรือนะ อันนี้พี่เขาถอยนะพี่เขาถอย ของกินเยอะท่าวังหลังนะครับ ไปดูหาอะไรกินกันนะครับ อ่าไปแล้วนะครับเรือเราออกแล้วนะครับ เรือเราออกแล้วนะครับ สวยนะครับเพื่อนๆแลกกับเงินสี่บาทห้าสิบโคตรคุ้มเลยนะครับเนี่ยนั่งเล่นน่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มีธุระไปไหนแล้วนะแต่นั่งเล่นน่ะนั่งข้ามมาเฉยเดี๋ยวจะนั่งกลับอีกสี่บาทห้าสิบ ไปกลับเก้าบาทอ่ะเพื่อนแม่งสนุกดี เพราะทุกวันนี้คนเราใช้กันแต่รถนะครับรถ พอมาได้สัมผัสเรือเนี่ยมันจะรู้สึกอีกแบบเลยคนละ feel เลยนะ feel แบบ ชิลๆสบายๆอ่ะในเข้านะ พี่ก็เตรียมตีเตรียมตีข้างเรือเข้านะ เดี๋ยวพอเขาตีข้างเรือเขาจะเบาก่อนเบาเบาไปเรื่อย เบานะ เบิ้ลไปเรื่อยนะเบิ้ลไปเรื่อยเบิ้ลรอรอบนะเบิ้ลให้มันนั่นนะนะ แล้วเขาจะเตรียมตีข้างเข้านะไอ้ข้างๆเนี่ยมันก็จะมียางเขากันกระแทกไว้นะครับเพื่อน เรือมันก็จะค่อยๆไปกระแทกโป๊ะพอไปกระแทกปุ๊บพี่ก็จะใส่ถอยหลังปั๊บ แล้วเขาก็จะดันดันเครื่องอืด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 แล้วเขาก็โยกโยกพังงา โยกพังงาเหมือนรถอะเหมือนพวงมาลัยแต่ไอ้เนี่ยเขาเรียกพังงา นะครับ ไม่ไม่ใช่พังงาจังหวัดนะอันนี้พังงานี่ก็คือพวงมาลัยเรือครับไม่กวนตีนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุนะครับพี่เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยนะครับ พี่เขาที่เจ้าหน้าที่เขาช่วยครับ นะครับ นี้เจ็กอยู่ท่าวังหลังนะพี่เขาช่วยคน อาอายุเยอะนะครับเขาจะคอยดูแลนะครับเขาไม่ได้ปล่อยเรามาเดินเล่นมาอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะตกน้ำนะครับ นะครับเนี่ยเราก็เดินขึ้นทางนี้ครับผม เป็นเรื่องดีๆนะครับเป็นเรื่องดีๆ โอ้ดีมากเลยผมมาไม่ได้อันนี้ไม่ได้เตรียมนะเห็นเอง หันไปเห็นพอดีถ่ายเลยนะครับไม่ได้ขออนุญาตพี่ด้วยรู้ตัวว่าไม่รู้ แต่เอออันนี้ดี คนไทยอ่ะคนไทยมีน้ำใจ นะเด่นเรื่องนี้เลยกับยิ้มหวาน นี้นะครับเรามองตรงไปนะครับเราจะเห็นนู่นนะครับ นู่นนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเพื่อน ครับ พระปางนะครับพระปางวัดหลุดนะครับเนี่ย พระปางนะครับอันเนี้ย นะครับ ไปครับไปเที่ยวหามกินครับ ครับมีเรือสองลำเทียบอยู่นะครับ คือลำหนึ่งอาจจะกลับไปข้ามไปท่ามหาราชเมื่อกี้ครับกับลำนี้นะครับจะไปท่าช้างนะครับ ไปเพื่อนเป็นข้อมูลนะ ถ้าวังหลังเจ็กก็ได้เดินมาก็จะมีพวกร้านค้า ร้านขายอาหารนะครับ ร้านขายอาหารต่างๆนะครับแล้วก็จะมีพวกตู้เกมหยอดเหรียญนะครับ เกมคีบตุ๊กตาอะไรเงี้ยครับก็ ทำคล้ายๆกับท่ามหาราชนะครับตลาดวังหลังที่ว่าของกินเยอะๆจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับน่าจะอีกซอยหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินลัดไปกันครับ ร้านนี้น่ากินมากเลยเพื่อนขนมเยอะเลย อ่ะ
กินแบบกายอร่อยจ้ะลูกค้า
อ่าร้านร้านแม่สุนะครับนี่นี่ มามาดูนะครับเพื่อน นะครับนี่แม่สุนะครับนี่ทอดร้อนๆนะครับ
อร่อยอร่อย ถ้าร้อนอร่อยอร่อย
อ่าถ้าไม่สะดวกนะครับซื้อเป็นแพ็คได้เป็นแพ็คมีกลับไปทอดบ้าน นะครับดูดู ร้านแกของน่ากินนะครับ
รับจ้างยิ้วเหรอ
อ่านี่นะครับ
สั่งได้สั่งได้ไปส่งลูกค้าเลยจ้ามีลูกค้ามีคนมารับ
นะครับ ลูกชิ้นแม่สุนะครับจะมาเจอร้านนี้นะครับ ขายลูกชิ้นทอดเหมือนกันน่ากิน กรอบแก๊บเลยเนี่ยเดี๋ยวเจ๊กว่าจะซื้ออันนี้แหละเดินกิน เจ๊กชอบนะครับ ครับเอาอันนี้สองไม้ครับ นะ จัดไปสองไม้ก่อนเบาๆเดินกินนะครับ นี่เราก็มาอยู่ล่าร้านขนมปังนะนะ ขนมปังวังหลัง คนแม่งบานเลย นี่ดูดิ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตรงข้ามร้านก็มีของเด็ดนะเมี่ยงคำ ห้าลิตร
เอาสลัดปูอัดค่ะสองแล้วก็ ไส้กรอก
นี่นะครับเมนูนะ
ครีมนมสดมีไหมคะ
จากที่รอมานานนะเจ็กก็ได้มานะนี่ นะครับ ร้านนี้นะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับสองชุดเข้าบ้านชุดหนึ่งนะครับ ให้ทิ้งแง่ชุดหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับเจอกันที่บ้านครับผม อ่าอันนี้ของหากินยากนะเพื่อนปลาแนมนะ กินคู่กับอันนี้นะไส้กรอกปลาแนม แล้วก็มีนี่นะเมี่ยงคำ เจ็กสั่งเมี่ยงคำไปนะเผื่อแม่นะครับ ร้านร้านร้านน้องเขาเนี่ยอยู่ตรงข้ามร้านขนมปังเลยนะขนมปังวังหลังอะนะครับ อ่าเจ็กสั่งเมี่ยงคำไปแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ร้านน้องเขาจะอยู่เงี้ยครับตรงข้ามกันเป๊ะเลยนะครับตรงข้ามกันเป๊ะเลย นะครับ นะครับขายข้าวขายปลาแนมขายเมี่ยงนะครับ น้องก็ทำให้ดูนะครับนี่ทำให้เจ็กนะนี่ อ่าอยู่ตรงข้ามร้านขนมปังเลยนะแวะมาอุดหนุนน้องก็ได้นะหากินยากนะเมี่ยงเนี่ย ครับ ดูน้องก็ห่อห่อเป็นไม้ให้เลยนะไม่ต้องมานั่งห่อเองนะกินได้เลย นะครับ
มันน่ากินดีแต่
อ่า น้องก็ทำเสียบไม้ไว้เลยนะ
หวีหลังจานจานนี่หลังจานใส่
น้องครับไม้นี้พี่ขอหน่อยครับ มาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยครับ เขาจะทำเป็นงี้นะครับเป็นคำๆเป็นเขาขายเป็นชุดนะน่าจะชุดละสี่ไม้นะเมื่อกี้เจ็กยืนดูอยู่ สี่สิบบาทนะครับเขาทำไว้ให้เลย ครับเรามาลองกัน อืม เอาเรื่อง อร่อย ใช่ใช่ ดีเลย ลองดูนะครับของหากินยากนะ ทำยากด้วยไม่ได้หากินยากเดียวสี่สิบไม่แพงหรอก ว่าก็จะคั่วมะพร้าวไว้เนี่ย ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก็ นานแล้วนะครับ
หวีหลังจานจานนี่หลังจานใส่ที่เงี้ยจ้า
ฝากอุดหนุนได้นะครับอยู่ร้านขนมปังเนี่ยครับตรงข้ามกัน สำหรับคลิปนี้เจกฝากไว้เท่านี้ครับ ของเยอะครับผม